นานมาแล้ว ในดินแดนแอฟริกาตะวันตก ที่แสงแดดสาดส่องผ่านกิ่งไม้ใหญ่ และเสียงนกร้องกังวานทั่วทั้งหมู่บ้าน มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อโกโบ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าแอฟริกาอันกว้างใหญ่ และแม่น้ำสายใสไหลเอื่อยผ่าน หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ และกลิ่นหอมของใบไม้แห้ง ที่ค่อยๆโบกสะบัดเมื่อสายลมพัดมา แมงมุมตัวหนึ่งชื่ออนันซีอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใจกลางหมู่บ้าน ด้วยขนอันนุ่มนวลและดวงตาที่ฉลาดเปรื่อง อนันซีไม่ใช่แมงมุมธรรมดา แต่เขาเป็นนักวางแผนที่เฉียบคม และมีใจกล้าหาญมากที่สุดในป่าแห่งนี้ ทุกวันที่แสงตะวันขึ้น อนันซีจะตื่นแต่เช้าเพื่อเฝ้าดูและเรียนรู้สิ่งรอบตัว วันหนึ่ง ข่าวร้ายก็มาถึงหมู่บ้าน นักล่าตัวใหญ่ซึ่งก็คือลิงเจ้าเล่ห์ชื่อคุมบ้า ได้ปล่อยเสียงคำรามให้สัตว์ทั้งหลายหวาดกลัว และขโมยอาหารจากบ้านของชาวบ้าน อาหารที่เป็นสมบัติสำคัญของทุกคนในฤดูแล้งปีนี้ หมู่บ้านกำลังขาดแคลน และต้องเผชิญกับความอดอยาก หากไม่มีใครหยุดคุมบ้า ทุกชีวิตจะได้รับผลกระทบร้ายแรง อนันซี่รู้ดีว่าเขาต้องใช้ความคิดและความกล้าหาญเพื่อปกป้องหมู่บ้านและเพื่อนๆของเขาในป่า วันเวลาล่วงเลย อนันซี่เริ่มวางแผนด้วยความรอบคอบ เขาไปพบกับบาตัน ช้างใหญ่ผู้ใจดีที่รู้จักทุกเส้นทางในป่า พร้อมกับซานซ่า นกแก้วที่มีเสียงร้องสดใส ทั้งสองเป็นเพื่อนคู่คิดที่ไว้วางใจได้ อนันซี่บอกเล่าแผนจะหลอกล่อคุมบ้าให้ติดกับดัก โดยใช้ความฉลาดและความร่วมมือกันของสัตว์ป่า โดยที่ทุกคนได้ร่วมฝึกซ้อมเสียงและสัญญาณลับที่จะส่งต่อกันในการต่อสู้ครั้งนี้ ทุกคืนเมื่อดวงดาวส่องประกายเต็มฟ้า อนันซีจะนั่งเล่านิทานให้เด็กๆฟัง พร้อมส่งเสริมให้พวกเขารู้จักความกล้าหาญและการเอาตัวรอดผ่านวิธีคิดที่ชาญฉลาด ถึงเวลาทดลองแผน อนันซีเคลื่อนกายอย่างเงียบเชียบเข้าไปใกล้กับถ้ำของคุมบ้า พร้อมกับบาตันและซานซ่า คุมบ้ากำลังหลับไหลในอ้อมกอดของความตื่นเต้นที่วางแผนจะกินอาหารทั้งหมดเอง อนันซีใช้ใยแมงมุมเหนียว และสนับสนุนด้วยผิวต้นไม้ที่ลื่น เพื่อสร้างกับดักที่ซับซ้อนที่สุดในป่า ขณะเดียวกัน ซานซ่าบินเสียงร้องเตือนให้สัตว์ทั้งหลายเตรียมตัวในเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างกำลังเดินไปตามแผนที่วางไว้อย่างสมบูรณ์แบบ การทดสอบความกล้าหาญและความฉลาดของอนันซีกำลังเริ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาที่สำคัญ คุมบ้าตื่นขึ้นทันควัน และรู้ตัวได้ว่าเป็นกับดัก มันเริ่มพยายามหลบหนีอย่างรวดเร็ว แต่อนันซีไม่ตื่นตระหนก เขายังคงใช้ความสงบและฉับไวในการวางกลยุทธ์ใหม่ ซานซ่าส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณเตือนแก่บาตันที่วิ่งไปปิดทางหนี ทั้งสามใช้ความสามัคคีและไหวพริบอย่างเต็มที่ในเหตุการณ์ที่ลมพัดรุนแรง และป่ากลายเป็นสนามรบแห่งคำพูดอย่างไม่ยอมแพ้ เมื่อสุดท้ายคุมบ้าก็ติดกับดักเหนียวเหนอะที่สร้างขึ้นอย่างแน่เนียน และถูกล้อมรอบด้วยเพื่อนสัตว์ที่ไม่ยอมให้มันหนีไปได้ อนันซีพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่นว่า เราทุกคนควรอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและแบ่งปัน ไม่ใช้ความแข็งแรงเพื่อขโมยและทำร้ายผู้อื่น คุมบ้างงงงวยกับคำพูดนั้น และได้เรียนรู้ว่าการฉลาดและความกล้าหาญไม่ได้หมายความจะต้องใช้กำลัง แต่คือรู้จักใช้หัวใจและความคิดให้ถูกทาง หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านโกโบก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง อาหารถูกแบ่งปันอย่างยุติธรรม และสัตว์ทุกตัวก็รู้จักช่วยเหลือกันมากขึ้น อนันซีได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน แต่เขาก็ยังคงถ่อมตัวและบอกว่า ความสำเร็จนี้มาจากความสามัคคีและความฉลาดของทุกชีวิตในป่า และเมื่อนกแก้วซานซ่าบินเสียงร้องประกาศคำสอนของอนันซีว่า ความกล้าหาญและความฉลาดนั้น เป็นของขวัญที่เราทุกคนมีในใจ ขอให้เรารู้จักใช้มันเพื่อความสุขร่วมกัน ทุกคนในโกโบก็ยิ้มและรู้สึกอบอุ่นในความรักและความหวัง และนี่คือเรื่องราวของอนันซีแมงมุมฉลาดผู้ใช้ความคิดและหัวใจ เอาชนะทุกอุปสรรคในป่ากว้างใหญ่ นับจากวันนั้นเป็นนิทานที่ถูกเล่าขานต่อกันไปสู่ลูกหลาน เพื่อเตือนใจให้รู้จักใช้ปัญญาและความกล้าหาญในทุกสถานการณ์ ชั่วนานเท่านาน หมู่บ้านโกโบก็เป็นดินแดนแห่งความสงบสุข ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเรื่องราวสุดแสนวิเศษที่ไม่มีวันจางหายไป จบบริบูรณ์